อุ้ยหลังคาดำ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเปิดแพ็คล่า เวอร์จิลฟานไดตัวจบของลิเวอร์พูลนะ ก็มีทองอยู่ 5,700 ทอง ตอนเช้าเปิดไปแล้ว 900 แล้วไม่ได้อะไรเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาดูสูตร 333 ที่เขาบอกเด็ดๆนะเอา 1 2 3 แล้วขึ้น3ที 1 2 3 แล้วก็เวอร์จิลฟานได โอ้โหเงียบกิ๊บ เปลี่ยนสีหรือเปล่าเปลี่ยนสีหรือเปล่า ข้ามเลย เชี่ยเอ้ยรอบแล้วซาร่าก็ไปแล้วรอบนึงยังจะมาเอากูหมดอีกเหรอ ฮะไอโค รอบสอง อุ้ยกดไปที่เผลอ ที่เผลอที่ผี โอ้โห เฮ้ย ขอชุดปัจจุบันได้ไหมไม่เอาชุดเก่า เหลือกี่ทีนะ ประมาณ4ทีนะ ออกยากออกเย็นยังวะแพ็คเดี๋ยวนี้ฮะ1 2หรือต้อง4ทีว่าฟาไนท์เลข4อ่ะ3 4แล้วก็กดตรง900ทองแล้วก็ฟานไดครับ ไอ้เชี่ยแม่งเอากูหนักอยู่นะเนี่ย โอ้ยเหี้ย แม่งไม่มาสักตัวเลย 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไป เลข10เขาบอกดวงดี อุ้ยหลังคาดำ ได้ฟันได้ ฟันได้ได้ไหม โอ้โห ไอ้โคเอากูแล้วอยากได้ฟานได เหมือนมันรู้ไอ้เหี้ย เหมือนมันรู้เลย เหมือนมันรู้เลยอะไอโคเอาอีกแล้วมากูอีกแล้ว สูตรนี้ดีอะ โอ้โหเหมือนมันรู้เลยอะ ไอ้เชี่ย ตัวที่กูอยากได้แม่งไม่มาไง ได้ไหมพี่โค ได้ไหมพี่โคพี่ ผมไม่อยากเหมา สุดๆอะเลิฟๆเลยว่ะ วู้ฮู้ ต้องงี้ดิวะ เออ เลือกสูตรต่อเนื่อง นี่เดอะบิ๊กบอย โอ้โห โอ้โห สุดยอดไม่เหมานะ โอเคครับ เดี๋ยวเราฟันได้เข้าทีมเลยดีกว่า หวานหมูแล้วว่าอย่างเงี้ย โอ้โห เชี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ แท็บอัพไม่มี นี่เลยฟานได โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยว คลิปต่อไปเป็นอะไรก็รอชมครับ